ลัคนาราศีธนูจะได้โชคจากต่างเพศ ได้การอำนวยความสะดวกจากต่างเพศ ได้เครดิตจากต่างเพศ มีความเจริญจากต่างเพศ บางท่านมีโชคจากคู่ค้าคู่ธุรกิจ คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน คู่ดำเนินกิจกรรม เนื่องจากในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปหนึ่งเดือน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้ามาผ่านเล็งดวงชะตา เข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุน เล็งกายสังขาร เล็งจุดเกิด ก่อเกิดเรื่องราวที่ดี ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่ชื่อว่าราชาโชค ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ในช่วงนี้นะครับ ความเจริญจากต่างเพศจะเข้ามาสู่ชะตา นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยท่านใดที่ทำงานร่วมกับต่างเพศ จะได้รับการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ จะมีต่างเพศให้เครดิตให้ความไว้วางใจต่อคุณ ถ้าคุณจะขอความร่วมมือกับใครที่เป็นต่างเพศกับคุณไม่ว่าจะเป็นใครก็จะได้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ในช่วงนี้นะครับ จะได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ได้ความเจริญได้ความก้าวหน้าจากต่างเพศ นะครับ บางท่านที่มีคู่จะได้โชคจากคู่นะครับ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือได้การอำนวยความสะดวกจากคนรักคู่ครอง นะครับ ช่วงนี้นะนะครับนะอยากได้อะไรลองขอคู่นะสำหรับคนมีคู่นะครับสำหรับท่านใดที่รอหุ้นส่วนจากนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนจะได้หุ้นส่วนที่ดีนำความเจริญบางสิ่งเข้ามาสู่ดวงชะตา การบริหารงานการจัดการงานต่างๆจะดีขึ้น นะตั้งแต่อาทิตย์เข้ามาเล็งตั้งแต่วันที่สิบห้า มิถุนายน แล้วก็มีดาวพระพุธจะมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์อยู่ในแนวเดียวกันตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นคู่วิชาการ นะคุณจะมีโอกาสมีแผนการคุณจะวางแผนได้ดีมากขึ้นคุณจะจัดแบ่งเวลาในการทำงานจัดแบ่งงานจัดแบ่งกิจกรรมต่างๆของคุณได้ดีท่านใดที่ทำงานด้านการวางแผน ด้านวิชาการจะดีมากนะครับในช่วงนี้แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชค ท่านใดที่ทำงานด้านระบบราชการ ไอที คอมพิวเตอร์ นะครับหรือเป็นลักษณะแว่นตานาฬิกาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะดีนะครับนะในดวงชะตาเนี่ย บางท่านจะได้องค์ความรู้คุณจะมีโอกาสได้องค์ความรู้ ใหม่ๆจะเกิดองค์ความรู้ตาคุณจะได้ไปเสพองค์ความรู้ใหม่ จะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆจะได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆมีข่าวสารใหม่ๆเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับได้อ่านได้เขียนได้คิด นะได้วางแผน นะการแผนการต่างๆจะดี ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับโคจร เข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์โคจรมาแบบนี้เนี่ยนะครับไปหนึ่งเดือนเนี่ย จะได้ของที่มี ประกายแสงสว่าง บางคนเนี่ยนะครับ จะได้เดินทางไกล จะได้ไปต่างถิ่น ได้เดินทางไกลมากบางท่านจะมีกิจกรรมหรือว่ามีการไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือบางท่านจะไปเกี่ยวพันกับการศึกษาหรือเดินทางไกลกระทันหันน่ะ เกิดขึ้นเดินทางไกลกับคู่ก็ได้นะจะได้เดินทางไกลกับต่างเพศก็ได้ นะรวมไปถึงว่า ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับศาสนากับต่างเพศหรือกับการศึกษาการเดินทางเกี่ยวกับต่างเพศหรือรวมไปถึงว่า คุณจะใจร้อนมากขึ้นจะมีเรื่องให้คุณอารมณ์ร้อนเร่าร้อนทางจิตเกิดขึ้นกับชะตา ต้องระบอกเลยนะว่านะครับเป็นช่วง คือ วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดเนี่ย ให้ระวังคำพูดบ้าง จะมีคนใกล้ตัวเป็นต่างเพศมาจ้องจับผิดคุณ หรือจะมีคนมาจับผิดคำพูดคุณนะครับหรือคุณจะได้ใช้คำพูดออกไปไม่ทันระวังทำให้คนอื่นตีความหมายผิดหรือคนใกล้ตัวคุณตีความหมายผิดนะครับทำให้เขามองไม่ดี ระวัง ท่าทีการแสดงออกสีหน้าท่าทางวาจาต่างๆไปกระทบกระแทกผู้อื่นทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีนะครับจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวได้ง่ายโดยเฉพาะคู่ครองหลังจะคือในช่วงวันที่สิบต้นเดือนจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ย เราทะเลาะกับคู่บ้างแล้วทะเลาะกับต่างเพศหรือระวังการสื่อสารจะผิดพลาดเอกสารบางอย่างชะลอตัวหรือรออยู่อะไรแบบนี้นะครับ นะก็จะเดินเอกสารผิดพลาดการติดต่อสื่อสารขัดข้อง ท่านใดรอเอกสารต่างๆที่สำคัญหลังวันที่สิบเก้า จะมีข่าวดีเข้ามา มีข่าวดีเกี่ยวกับเอกสาร ใบอนุญาตหรือนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารสำคัญบางอย่างจะได้เข้ามา จัดการเอกสารสำเร็จบางท่านได้ติดต่อหน่วยงานราชการนะติดต่อเอกสารสำคัญก็ได้หรือเดินเอกสารต่างๆหลังสิบเก้าดีแต่ก่อนสิบเก้าอาจจะมีเรื่องยุ่งยากติดขัดหรือต้องรอคอยเอกสาร หรือต้องแก้ไขเอกสารหรือการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึกต้องดูให้ดีจะได้ทำซ้ำทำบ่อยทำเปลี่ยนแปลง ในดาวเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายเกี่ยวกับลูกน้องบุตรหลานบริวาร อาจจะมีลูกเจ็บป่วยลูกหลานเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยหรือว่ามีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับนะจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่ามีเรื่องวุ่นวายกับบริวารมีเรื่องให้เสียเงินเกี่ยวกับบริวารหรือรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่า บางท่านได้ห่างไกลจากบริวารนะบริวารเดินทางไกล บางท่านได้ฝากเอาสัตว์เลี้ยงไปให้คนอื่นดูแลหรือหรือได้เอา บริวารนะครับบริวารไปอยู่ต่างถิ่นนะครับนะเกิดขึ้นหรือเขาไปอยู่ไกลคุณจะดีในช่วงนี้ไม่ฉะนั้นเขาจะเจ็บป่วยบุตรบริวารนะ บางท่านมีเรื่องวุ่นวายจุกจิกใจกับลูกค้าท่านใดค้าขายออนไลน์หาลูกค้าออนไลน์ดีนะในช่วงนี้ แต่ต้องบอกว่าพออาทิตย์ยกมาตรงนี้เนี่ยเป็นราชาโชคแล้วดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีหลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ย จะได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่อาจจะได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ไม่ถนัดมากนักการสื่อสารท่านใดที่ทำงานด้านการติดต่อจะดีท่านใดที่มีหุ้นส่วนก็จะดีนะหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยนิติกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะดีมากแล้วก็คู่ของคู่ค้าคู่ขายคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ยจะดี หลังวันที่สิบเก้าหรือถ้ามีคู่กรณีก็ไกล่เกลี่ยได้แบบนี้หรือรวมไปถึงว่า บางท่านจะเกิดงานร่วมกับคู่ หรือจะมีคู่หุ้นส่วนทางการงานได้ทำโปรเจกต์งานบางอย่างร่วมบางท่าน จะมีเหตุการณ์ให้ทำงานเป็นหมู่คณะมีกิจกรรมบางอย่างไปทำเพื่อส่วนรวมหรือสังคมเกิดขึ้นได้ด้วยหรือได้ไปทำเพื่อผู้อื่นหรือคู่ของคุณให้คุณไปช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่าง นะครับก็ได้หรือคุณจะได้ไปช่วยงานคู่คู่คู่มาช่วยงานคุณก็ได้การทำงานเป็นถุ่มเป็นทีมจะดีหลังวันที่สิบเก้านะครับแต่ละก่อนวันที่สิบเก้าก็ต้องระวังขัดใจเรื่องอึดอัดคับใจกับแฟนกับคนรักบ้างหรือคนรักเจ็บป่วยหรือคู่ของคุณได้ไปเช็คสุขภาพ ก็เกิดขึ้นได้หรือคู่ของคุณเจ็บป่วยเอาไว้ว่าบางส่วนเขาใช้งานหนักมากขึ้นนะก็ได้ นะครับระวังทะเลาะกับใครเพราะเรื่องของงานหรือประเด็นเพราะเรื่องของงานหรือมีคนมาพูดไม่ดีกับคุณเพราะเรื่องของการงานก็ได้ก่อนวันที่สิบเก้านะแต่หลังวันที่สิบเก้าคุณทำอะไรต่างๆมีมุมที่ดีในเรื่องของการงานท่านใดรอคอยตกงานอยู่จะได้งานท่านใดบุกเบิกกิจการสินค้าตัวใหม่ จะดีนะในช่วงจังหวะนี้นะครับ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในจุดมรณะมีโชคจากต่างถิ่นมีโชคจากแดนไกลมีโชคจากคนต่างถิ่นนะครับอาจจะแปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยนะครับศัตรูจะไปอยู่ห่างอยู่ไกลถิ่นนะครับ มีโชคจากความเป็นความตายของผู้อื่นหรือมีเสียของอะไรบางอย่างไปได้ของใหม่มานะครับนะเอานำเลขอายุคนตายใกล้บ้านนะครับนะก็จะ ก็จะถูกนะนำเลขคนตายเนี่ย ไปเสี่ยงจะถูกนำเลขที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเลขป้ายทะเบียนเนี่ยไปเสี่ยงจะถูกในช่วงนี้เนี่ยนะครับบางท่านจะได้เงินเก่าหรือรายได้เก่าๆที่คุณพักไว้เนี่ยคุณเอามาสร้างต่อเติมใหม่นะครับก็จะได้เข้ามาบางท่านเนี่ยนะครับรอเงินจากมรดกก็จะได้หรือว่าบางท่านที่มีรายได้เกี่ยวกับพันกับต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนสหัชชะจะได้ใช้เงินไปกับญาติพี่น้องการเดินทางระยะสั้นระยะไกลใกล้ไกลจะมีญาติพี่น้องมาเกี่ยวกับเงินหรือว่าท่านใดหาเงินร่วมกับคนในครอบครัวจะดีนะในช่วงนี้ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคไปหนึ่งปีบางท่านจะเกิดความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยแต่ในช่วงนี้ดาวพฤหัสปะทะดาวราหูอยู่นะครับบางท่านเนี่ยนะครับจะมีญาติเจ็บป่วยมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยมีข่าวการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนหรือเกี่ยวกับญาติหรือจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะมีการ ขัดใจกับญาติ หรือว่าจะแปลว่าจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ ปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรือหลักทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับนะบางท่านที่รอที่อยู่ใหม่ก็จัดการได้เลยนะจะดีนะครับท่านใดรอการปั๊มบุตรนะตั้งแต่นี้ไปเลยดาวพฤหัสเป็นราชาโชคในจุดปุตตะไปหนึ่งปีจะดี นะครับ สำหรับดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะนะครับนะโบราณเนี่ยสมัยแต่การเก่าเนี่ยสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนี่ยนะครับเขาจะศึกษาโหราศาสตร์กันแบบจริงจังมากในรั้วในวัง นะครับเกจิอาจารย์เนี่ยครับท่านก็จะรู้ว่าพอศึกษากันแตกฉานแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมันเกิดเวลาวันเวลาแตกต่างกันไป นั่นก็คือกรรมเขา นะครับดวงดาวเป็นเพียงเครื่องมือในการอ่านกรรมนะ นะครับไม่ใช่ดวงดาวมีผลกับชีวิตเพราะนั้นตำแหน่งดาวเนี่ยเราเกิดพร้อมตำแหน่งดาวแต่ตำแหน่งดาวมันสามารถเอามาอ่านชีวิตได้นะครับนะก็เลยมีทั้งบุญและกรรมแต่ละคนแตกต่างกันไปดวงไม่เหมือนกันโบราณท่านก็เลยคิดค้นวิธีการเสริมดวงชะตาเนื่องจากคนเรามันมีดวงขึ้นดวงตกมีดวงดีดวงไม่ดี นะครับมีเครื่องรางหนึ่งที่ชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณนะครับเป็นยันที่นำดวงชะตาเรามาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์อักขระยันเกี่ยวโยงกับศาสนาเป็นตัวย่อชั้นสูงในศาสนาโดยวิธีการลงอักขระแบบตำราโบราณตามหลักวิธีพุทธศาสตร์ แล้วก็หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านั่นคือหลักวิชาโหราศาสตร์เพื่อรับเอาพลังงานจากตำแหน่งดวงดาวซึ่งมันมีพลังงานเยอะมาก มีผลทั้งน้ำขึ้นน้ำลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีผลกับวิธีการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะหาตำแหน่งดวงดาวในการสร้างเครื่องรางทำให้ได้เครื่องรางที่ขลังทำให้อุ้มดวงชะตาได้ ยันนี้เป็นยันที่ผมเขียนให้หลายท่านแล้วเกิดเรื่องดีๆก็คือเกิดประสบการณ์ในการที่นำไปบูชาหลายท่านนะเป็นประสบการณ์ตรงของผมที่ผมบูชามาก่อนด้วยนะครับผมจะเอาให้ดูนะ นะครับ นะ ท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าประสบการณ์เขาบอกว่าขอบคุณอาจารย์ตั้งแต่ถูกได้ยันมาถูกลอตเตอรี่สามงวดติดเลยนะครับ มีหลายท่านนะนี่เอาตัวอย่างเด่นๆมาให้ดูคร่าวๆนะ มีเยอะบางคนก็ได้บ้านหลังโตภายในหกเดือนอะไรเงี้ยนะครับ ผู้หญิงท่านนี้เขาบอกว่าเขาทนทรมานมาสามปีไม่มีเงินนะ นะครับว่าเขาได้รับเงินเสน่หามาเนี่ยสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเขาส่งเลขออฟซัมให้ผมดูในสามล้านกว่านะครับเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้านเหลือสามล้านนะครับเขาเลยเชื่อหน่อยเป็นศรัทธามากเครื่องรางโบราณนะครับนะแล้วก็หลายท่านก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดี